แจ้งข่าวดีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 22 สิงหาคม 65 นี้มีเงินเข้ากดใช้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 20 สิงหาคมปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาแจ้งเตือนเงินเข้าสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้ถือบัตรคนจนคอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะค่ะในวันที่ 22 สิงหาคมปี 2565 นะคะ จะมีการโอนเงินจากกรมบัญชีกลางค่ะ โอนให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการนะคะ ซึ่งจะเป็นเงินส่วนต่างนะคะ ปกติเนี่ยจะได้ 800 เข้าบัญชีทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนนะคะ แต่ว่าผู้พิการเนี่ยจะได้รับนะคะ ส่วนต่างก็คือ 200 บาทเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ซึ่งวงเงินนี้เนี่ยทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และถือบัตรคนพิการเป็นคนพิการเนี่ยจะได้รับนะคะ แล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งจะเข้าให้ทุกเดือนนะคะ จนกว่าจะมีการยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่านี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คือใช้ได้ยันปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ และการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นี้นะคะ ผู้พิการจะต้องไปลงทะเบียนนะคะ ทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่นะคะ เพื่อรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แต่ในรอบใหม่นี้นะคะ อาจจะมีการอัดฉีดเงินเยอะกว่าเดิมนะคะเยอะกว่า 200 บาทที่ได้อยู่ทุกวันนี้นะคะ อย่างไรก็ตามก็รอฟังข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบเป็นระยะระยะนะคะ แต่แน่นอนว่าในวันที่ 5 กันยายนนี้นะคะ ทุกคนที่ทั้งเป็นรายเก่าแล้วก็รายใหม่เนี่ยจะต้องเดินทางไปลงทะเบียนนะคะ ทั้งเว็บไซต์แล้วก็หน่วยรับลงทะเบียนใกล้บ้านนะคะ ซึ่งเงื่อนไขการลงทะเบียนนั้นบุ๋มก็ได้พูดเอาไว้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วด้วยให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนหาดูได้เลยนะคะ รายละเอียดแบบละเอียดยิบเลยค่ะ สามารถลงทะเบียนแล้วก็ผ่านได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ